นี่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือ เก้าโมงครึ่ง เราจะเพิ่งตื่นกันนะคะทุกคน
ของเราโจ๊กกับไส้กรอกอีสานแล้วก็กุนเชียงก็ มีอันนี้ที่ขาดไม่ได้ชอบมากก็คืออะไรวะเนี่ยโชยุญี่ปุ่นนะคะทุกคนกินกับโจ๊กกินกับไข่ต้มก็คืออร่อยมากๆ
ตอนนี้เรามาทาครีมแต่งหน้ากันนะคะทุกคนมา <coughs> อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปมันก็จะมาแต่งตัวนะ ที่ไมค์จะใช้นะคะทุกคนไมค์จะใช้แค่ว่านหางจระเข้ตัวเดียวเนาะเพราะว่าตอนเช้าไมค์ไม่ชอบความเหนอะหน้าแล้วก็ มารอให้หน้าแห้งเพราะมันจะเสียเวลาก็จะทาแค่ตัวเดียว ต่อไปนะคะทุกคนไมค์จะทาครีมนะ <coughs> ต่อไปคือเป็นครีมกันแดดนะคะทุกคน มันจะใช้ลิปนะคะทุกคนในการ แตะแตะเบาๆ ปกติไมค์ก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะทุกคนแต่วันนี้สอบก็เลยแต่งสักนิดนึงอย่างน้อยถึงแม้จะเราจะทำข้อสอบไม่ได้แต่หน้าเราต้องสวยไว้ก่อนค่ะ เติมอันนี้วิวิ่งตรงสายตาหน่อยนึงนะสมองเราจะได้วิงวิงเวลาเราไปสอบนะคะทุกคน ลิปเป็นติ้นสีชมพูนะทุกคน ไม่ชอบใช้ติ้นช่วงที่แบบหน้าหนาวหรือว่าลมแรงๆเพราะว่าปากมันจะแห้งทาติ้นมันก็จะเพิ่มความชุ่มชื่นให้ปากนิดนึง หวีผมแต่งตัวไป หวี วันนี้มาจะทำผมปล่อยไปเลยนะทุกคนเพราะว่า ขี้เกียจทำเยอะ นี่แล้วก็ คาดผมสีชมพู ทิ้ง แค่นี้นะคะทุกคนก็ดูมีอะไรขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมันจะใส่เสื้อคลุมเนาะเพราะว่าในห้องสอบก็คือมันหนาวมากๆมันเป็นอาคารเรียนรวมมันเพราะฉะนั้นมันก็เลยปรับแอร์ไม่ได้เปิดก็คือแบบ เท่ากันทุกห้องทุกองศานะคะทุกคน และนี่นะคะทุกคนลุคไปสอบของเราในวันนี้นั่นเองนะคะทุกคน แต่ช่วงไปเรียนวันแรกมันก็มีการแบบ เสียง น้ำนะคะทุกคน วันแรกนะคะทุกคนมันก็มีการไฮไลท์ดั้งแล้วก็ contour contour หน้าไปนะคะทุกคนแบบเออปัดมัสคาร่ามัสคาร่าไปแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็คือ ไม่ทำอะไรแล้วแค่ทาลิปแล้วก็ไปวันนี้ก็จัดเต็มหน่อยเพราะว่ามีสอบนะคะทุกคนก็วันนี้ที่มันไม่ปัดมัสคาร่าไปนะคะทุกคนหนึ่งก็คือ เผื่อเราทำข้อสอบเสร็จใช่ไหมแล้วเราง่วงนอนเราจะได้นอน ถ้าเราปัดไปมันก็จะเลอะสองนะคะทุกคน เดี๋ยวแบบเวลาเราหาวน้ำตาเราไหลใช่ไหมทุกคนมันก็จะเปิดมาสคาร่าไปบีบแพนด้าได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องปัดไปค่ะทุกคนแค่นี้เราก็ดัดขนตาแล้วก็ไปได้เลยสวยแล้วนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาไปเตรียมกระเป๋าก่อนนะคะทุกคน
ต่อไปเราก็จะมาเตรียมกระเป๋านะคะทุกคน อันนี้ก็คือวิชาที่สอบไปแล้วมันก็จะเอาไปเก็บไว้ที่อื่น ในกระเป๋าก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะทุกคน นี่ก็คือกระเป๋ากระเป๋าอะไรเนี่ยอ๋อ นี่คือกระเป๋าดินสอของเรานะคะทุกคน จริงๆมันมีที่มาที่ไปนะ ไม่ใช่แบบมาไปอยู่ดีก็ไปใส่มาอย่างนี้นะคะทุกคน เก็บค่ะเก็บ แล้วก็กระเป๋า ซึ่งเหมือนจะไม่มีตังค์นะ ความรู้สึกไม่ใช่ด้วยไม่มีตังค์แล้วไม่ต้องไปยืมยายอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วเราค่อยมาใช้กันเนาะ นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างในกระเป๋าเรานะคะทุกคน โอเค ไปเรียนได้นะคะทุกคน โอเค ไปสอบกันได้แล้วนะคะทุกคน นี่เรากำลังจะเดินออกมารอรถข้างหน้าบ้านนะคะทุกคน ไม่จะต้องรอรถก่อนเนาะ แล้วเออมันจะต้องนั่งรถรอบเมือง แล้วก็ไปต่อรถเมล์หรือว่ารถตู้นะคะทุกคน นี่แหละมันจะ เสียงรถ มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละทุกคนแบบรอรถอะรอรถบางทีก็สิบนาทีเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่มอนะคะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็วาร์ปมาถึงมอหัวเฉียวแล้วนะคะทุกคน ก็คือตอนนี้มายกำลังจะเดินไปหาเพื่อนเนาะเพื่อที่จะไปติวเพราะว่า วันนี้มายยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยสักสักตัวอักษรนะคะทุกคนก็เลยต้องรีบมาก่อนเวลากำหนดแล้วก็มาอ่านหนังสือกับเพื่อน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปตึกรวมนะคะทุกคน